สวัสดีค่ะราศีตุลผู้ที่เกิดในวันที่ 14 ตุลาถึง 14 พฤศจิกาค่ะ ดวงในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ราศีตุล มาแล้วพลังงานของคุณเป็น The World ค่ะ The World มาแล้วราศีตุล ดวงชะตานี้สุขสบาย มักจะได้มรดก มักจะมีคนอุปถัมภ์ มีเสน่ห์ หน้าที่การงานดี เจ้านายรัก เจ้านายคอยสนับสนุนคอยผลักดัน ให้ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดี ดวงชะตานี้มีคนรักคนเมตตา เรียกว่าใครเห็นเนี่ยมักจะแบบคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ คอยดูแล ไม่ให้ตกระกำลำบาก ดวงชะตานี้จึงมักประสบความสำเร็จโดยเร็ว มีสี่ไม้ค่ะ สี่ไม้ของราศีตุล ดวงชะตานี้The World กับสี่ไม้เนี่ยหมั่นเข้าวัดเข้าวาบ้างนะหมั่นทำบุญทำทานบ้าง เพราะดวงช่วงนี้ แหมมันขึ้นมาทั้ง The World The Fool แล้วก็สี่ไม้ ดวงชะตาเป็นคน ใจบุญสุนทาน มีศีลมีธรรม เป็นคนยุติธรรม และเป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่ในหัวใจ เป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่ในหัวใจ โอเคไหมราศีตุล เป็นคนที่ไม่ชอบโกงใคร ไม่ชอบเอาเปรียบใคร ไม่ชอบทำอะไรให้ใครเดือดร้อน จิตใจกว้างขวาง มีแต่จะช่วยคนอื่น เป็นคนที่มีน้ำใจกว้าง สายเปย์ ชอบช่วยคนอื่น เวลาช่วยคนอื่นแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุข ถึงแม้ว่าตัวเองจะเดือดร้อนก็ตาม <laughs> มันเป็นอย่างนั้นไหมราศีตุล มันมี5เหรียญ มันมี5เหรียญ แล้วก็ Page of Pentacles ช่วงนี้ราศีตุลที่มีงานหลายๆอย่างในมือเนี่ย ระวังความผิดพลาดนะคะ ความผิดพลาดก็จะมาจากลูกน้องบริวารนั่นแหละ ทำงานไม่ได้ดั่งใจ ทำงานสั่งอีกอย่าง สั่งซ้ายไปขวา สั่งหน้าได้หลัง ปวดหัวกับลูกน้องนะ ช่วงนี้ลูกน้องก็จะปั่นป่วนพอสมควร หรือเราสั่งแล้วมันไม่เข้าใจ หรือเราสั่งผิด หรือมันไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย ระมัดระวังในเรื่องของการ control เด็กๆ control ลูกน้อง การทำงาน ระวัง เวลามันเดือดร้อนมันพลาดขึ้นมา เราเป็นหัวหน้า เราเป็น เจ้าของ งาน เราเป็นเจ้าของโปรเจกต์ เรานี่แหละจะเดือดร้อนนะราศีตุลระมัดระวัง เวลาลูกน้องทำงานพลาด เขาไม่เล่นลูกน้องค่ะ เขาเล่นเจ้านายค่ะ อย่าประมาทอย่าประมาท บางทีเราเชื่อใจอะนะ เราก็คิดว่าเด็กๆทำได้แต่บางทีมันก็พลาดได้แล้วนะ ควรที่จะกำกับดูแลกำกับให้ดี อย่าให้งานมีปัญหาอย่าให้มันต้อง เนี่ยเป็น10ดาบเนี่ย ความผิดพลาดในเรื่องของหน้าที่การงานคือมันมีบ้างแหละมันมีบ้างแหละ มันไม่ได้ราบรื่นแต่อย่างน้อยเราก็อย่าให้มันพลาดมากอะ เวลาสั่งการสั่งงานอะไรลงไปเวลาจะใช้ใครทำอะไร ขอให้ มันตรวจสอบให้ดีแหละ คอยกำชับคอยบอกกันลืมกันหลงกันพลาดกัน ตกหล่นสูญหายอะไรแบบนี้อ่ะนะ ก็เป็นเจ้านายที่ดีแหละราศีตุลน่ะแต่บางครั้งมันก็พลาดแล้วนะบางทีอ่ะ The Lover ช่วงนี้ราศีตุลมีคนรักคนเมตตาดีมาก อย่างที่แม่หมอบอก อ้อแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับราศีตุลระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วย ช่วงนี้ออดๆแอดแอดหน่อยนะราศีตุล สุขภาพเนี่ยทำไมออดแอดล่ะ หรือว่าทำงานหนักเกินไป ไม่ได้พักผ่อน ประมาณทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไหม ดูแลตนเองให้ดีนะ ระวังสุขภาพให้ดี บางครั้งจะเจออุบัติเหตุในหน้าที่การงานได้ค่ะประมาณแบบ เล็กๆน้อยๆอ่ะ ประเภทแบบเดินสะดุดตกบันได คือ The Fool เนี่ยบางทีทำอะไรแล้วมันแบบ เข็มทิ่มเข็มตำเดินสะดุดของตกใส่เท้าอย่างเงี้ย ระมัดระวังเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเวลาจะเดินจะลุกจะนั่งก็ระมัดระวังให้ดีแล้วกัน การแบบหัวโข่งหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยเส้นพลิกเอ็นพลิกนะแบบเนี้ย The Fool เนี่ยบางทีเจ็บป่วยด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสุขภาพภายในก็ไม่ได้โอเคนะราศีตุลมันมี10ดาบมีโรคแทรกโรคซ้อนได้ พยายามที่จะดูแลตนเองแล้วก็พักผ่อนให้มากๆนะกันความเจ็บป่วยพวกนี้แหละหรือเป็นโรคติดต่อโรคติดต่อแบบสมัยนี้มันก็อย่างที่ว่าแหละ โรคระบาดอะเนาะหรือไม่ก็ มากับอากาศเป็นไข้หวัด เป็นไข้เลือดออก เป็น ผื่นแพ้ลมพิษได้คือช่วงนี้สุขภาพของราศีตุลก็ไม่ได้โอเคค่ะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะระวังความเจ็บป่วยนี่แหละมันจะทำให้ราศีตุลแบบไม่สดชื่น ไม่สดชื่นแล้วแบบว่า มันไม่หายสักทีมันเรื้อรังได้อะ ความเจ็บป่วยแบบเรื้อรังอะนะ ช่วงนี้ราศีตุล จะมีโชคลาภเก็บเงินเก่งมี4เหรียญ เก็บออมเก่งค่ะ การเงินแบบว่า ดีมากนะสำหรับราศีตุล ช่วงนี้เนี่ย ประหยัดไว้ก็ดีประหยัดมัธยัสถ์อดออมไว้ก็ดีค่ะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย ต้องดูแลบริวารดูแลลูกหลานดูแลคนรักคู่ครอง อย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่าไปดื่มไปเที่ยว อย่าไปเล่นการพนันอบายมุขอะไรอย่างนี้ หรือว่าพวก การใช้เงินแบบไม่คิดชีวิตอะ The Fool การใช้เงินแบบไม่คิดชีวิต ขอให้เก็บออมไว้ให้ดีค่ะ แล้วก็ ส่วนเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยราศีตุลเขาก็ยัง จัดเต็มเหมือนเดิม การงานเนี่ย โดดเด่นตรงที่ว่า บางท่านไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วรวย The Fool ดวงชะตาของ ราศีตุลหลายๆท่านมักจะจากบ้านเกิดเมืองนอนไปเติบโตที่อื่น ไปรวยที่อื่นไปรวยยังต่างถิ่นต่างแดนได้ ดวงชะตานี้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความสามารถของราศีตุลนั้นโดดเด่นบางครั้งเนี่ยเป็นจุดเด่นในวงสังคม อยู่ในสังคมไฮโซได้เลยนะ The World เนี่ย เพราะว่าความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ชอบออกงานสังคม ชอบพบปะเจอผู้คนแล้วก็ชอบในเรื่องของความสวยความงาม ชอบในเรื่องของการเรียนรู้ ส่วนเรื่องของการศึกษาเนี่ย จบระดับสูงสุดเลยระดับด็อกเตอร์ระดับมืออาชีพ เป็นแพทย์เป็นพยาบาล เป็น อะไรล่ะอาชีพที่มั่นคงอ่ะ เนี่ยเวลาเก่งแล้วเก่งจริงๆเลยนะราศีตุลเก่งเฉพาะทางเลยแบบแม่นยำเลยสามารถเป็นครูบาอาจารย์สามารถมีลูกศิษย์ลูกหาที่จะแบบว่า ยอมรับนับถือในความรู้ความสามารถของชาวราศีตุล เป็นคนที่เก่งอบอ้อมอารีใจดีมีคุณธรรม เป็นคนที่มีคุณธรรมในจิตใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือคนนี่คืออุปนิสัยใจคอของคนที่เป็น The World ของชาวราศีตุล ดวงในเรื่องของความรักเนี่ยชาวราศีตุล ช่วงนี้มันอาจจะมีบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวขัดอกขัดใจกับคนรักคู่ครองบ้าง อาจจะแบบว่า รู้สึกคนรักไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าคนเรามันอาจจะมีข้อดีข้อเสีย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อย่าเอามาทะเลาะกันเลยนะ คนเรามันไม่มีใครถูกใจเราไปซะทุกอย่าง แล้วก็ดวงของราศีตุล The World กับสี่ไม้เนี่ย เดือนกุมภานี้จะแต่งงานไหมอะเรื่องของความรัก มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเดินทางไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กับคนรักยังต่างประเทศนะ มีเกณฑ์เดินทางไป ฮันนีมูนได้อะเนี่ย ไป เติมความหวานให้กับคนรักคู่ครอง ความรักช่วงนี้ มีเกณฑ์การ ซื้อของขวัญของถูกใจให้กันและกันด้วย ราศีตุล เจอคนรักเซอร์ไพรส์ หรือบางท่านคุยคุยอยู่ก็ถูกเซอร์ไพรส์ถูกขอแต่งงานเฉย หรือถูกขอคบจริงจังอย่างนี้นะ แบบเปิดตัวแบบ อลังการอะ แบบออกสื่อเลยอย่างเงี้ยนะสำหรับความรักราศีตุลน่ะ เนาะแต่ว่าไอ้เรื่องการขัดอกขัดใจกันมันก็จะมีบ้าง การขัดอกขัดใจเนี่ย คือมันเป็นการ ที่ทำให้เรารู้ว่าบางครั้งเนี่ย คนเราอ่ะการที่จะใช้ชีวิตคู่หรือว่าจะคบกันหรือว่าจะเป็นคนรักกันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วอ่ะมันต้องยอมรับกันและกันให้ได้อ่ะ เนาะในข้อเสียนั้นๆน่ะ เราอย่าคาดหวังว่าเขาจะต้องถูกใจเราทุกเรื่องนะต้องแบบ 100% นะมันไม่มี คือในโลกเนี้ยไม่มีใครที่จะเป๊ะแบบ mindset เราได้นะแบบในความคิดเราได้เลยนะ มันไม่ใช่ attitude ของคนเราเนี่ย บางครั้งมันก็มีความแตกต่างกันไปบ้างแต่อย่างน้อยถ้ามันไปในทิศทางเดียวกันมันก็โอเคมันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบเป็นสีขาวสีดำเลยอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งสีขาวสีดำเนี่ยแม่หมอก็มองว่ามันก็ยังเป็นหยินหยางได้มันเป็นความสมดุล มันเหมือนเป็นขั้วลบขั้วบวกเพราะนั้นการที่ไม่ถูกใจอะไรในคนรักคู่ครองเนี่ย บางสิ่งบางอย่างก็อย่าไปถือสาอย่าไปเอาความอย่าถึงขั้นจะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องใหญ่ นี่ก็คือความรักของราศีตุล ในเดือนกุมภา10 ดาบ อย่าเอาเงินมาให้ใครยืมนะราศีตุล ระวังจะถูกหลอกนะระวังจะไม่ได้เงินคืน นะ ช่วงนี้อ่ะมิจฉาชีพมันเยอะ มิจฉาชีพเยอะแล้วก็เข้ามาใน รูปแบบหลากหลายมาก อย่าไปหลงกลอย่าไปหลงกล บางทีหลอกทำนั่นทำนี่สุดท้ายแล้วก็ หอบเงินหนีกันไปเป็นพันล้าน เหมือนอย่างในข่าว การลงทุนการทำอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้ระมัดระวังคนแปลกหน้าไว้ให้ดีอย่าไปไว้ใจคนแปลกหน้านะที่แบบไม่ได้รู้จักมักจี่อย่างเงี้ยอันตรายมาก การเสี่ยง การเสี่ยงกับคนแปลกหน้าเนี่ยไม่ควรจะเสี่ยง ระมัดระวังด้วย Lover ช่วงนี้รายจ่ายของราศีตุลก็มาหลายทาง Lover ระมัดระวัง ควบคุมรายจ่ายให้ดี อย่าเที่ยวเตะนะคะ เทเลถลายนะคะ จะทำให้การเงินหมดเร็วนะ ระวังจะหมุนเงินไม่ทัน ราศีตุล ส่วนราศีตุลหลายๆท่านที่ลำบากมานานนะคะ มี ชะตากรรมที่ไม่สุขสบายสักทีเนี่ย ขอให้อดทน ขอให้สู้ อย่าท้อ เราทำเพื่อครอบครัวด้วย เราไม่ใช่ทำเพื่อตัวของเราคนเดียว นึกถึงครอบครัว นึกถึงบุตรหลาน นึกถึงคนเฒ่าคนแก่ ที่เราจะต้อง ดูแล แล้วผลบุญอันเนี้ยที่เราจะต้องดูแลผู้เป็น บุพการีของเราอ่ะ ผู้มีพระคุณของเราอ่ะ มันจะทำให้ดวงชะตาของเราไม่อับจนหนทาง ไม่ตกระกำลำบาก แล้วดวงชะตาชีวิตจะดีค่ะ ด้วยบุญนะ The World อย่าไปท้อนะ อย่าไปท้อ ขอให้คิดเหตุการณ์ที่มันเกิดเฉพาะหน้า อย่าไปกังวลในเรื่องของอนาคต ขอให้ทำทุกวันให้ดี ตั้งอกตั้งใจในการทำงาน อย่าไปคิดฟุ้งซ่าน ดวงชะตาชีวิตของราศีตุล หลายๆท่านก็จะเป็นเศรษฐีได้ ไม่ต้องไปกังวลว่าดวงเรามันจะเป็นยังไงอะไรยังไง ดวงเนี่ยโอเคแม่หมอยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งอย่าลืมว่าเราต้องลงมือทำด้วย คิดอย่างเดียวไม่ได้ นะ ให้ลงมือทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จใน จุดมุ่งหมายในเป้าหมายในความฝัน ที่มันจะเป็นจริงได้สำหรับราศีตุล ส่วนใครที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยมากขึ้นเป็นเศรษฐีทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกซับทุกเม้นทุกการติดตาม อย่าไปท้อนะคะ ขอให้ อดทนแล้วก็ต่อสู้กับหน้าที่การงานในทุกๆวัน ขอให้สนุกในชีวิต ขอให้สนุกกับการทำงาน ขอให้มีความสุข แล้วก็ร่ำรวยไม่อับจนหนทางนะคะ เป็นเศรษฐีทุกๆคนเลย ขอบพระคุณ ราศีตุลสำหรับ คลิปอันนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ